ฮะ
คุณแม่มาโชว์นะครับ
ห้าบวกห้าเป็นเท่าไหร่
เอานะครับห้าบวกห้าเป็นเท่าไหร่เป็นสิบเด้อท่านผู้ชม
เป็นสิบเด้เออเออ
นะครับเอาเก้า เจ็ดสี่แล้วก็สี่หนึ่งหกเด้อท่านผู้ชม เก้าเจ็ดสี่แล้วก็สี่หนึ่งหกนะครับ
ว่านแล้วดังทั้งงวดนี่มันลบติ๊กตอกเลยดัง ข้างบนงวดที่แล้วออกอะไร
หนึ่งเก้านะครับข้างบนงวดที่แล้วออกหนึ่งเก้าเด้อท่านผู้ชม
เก้างวดที่แล้ว นั่งไปเจ๊ข้าวเดียวสามนาทีไหวเดี๋ยวมึงดวงความเร็ว
นะครับ
เดี๋ยวออกไปหน่อยผมดีไปทั้งอื่นก่อนนะ
นี่นะครับไก่น้อยแสนรู้นะครับ
อ่า นั่งนั่งนั่งต้องไปซีเรียสเดี๋ยวจะข้ามเลขให้ เสียทีเดียวโทรมาขออาจารย์ได้สูงงวดเลขเร็ว ร้อยบวกร้อยเป็นเท่าไหร่
สองร้อยนะครับร้อยบวกร้อยเป็นสองร้อยเด้อท่านผู้ชม
เก่งตัวนักเรียนตัวนี้นักเรียนสู่กันหน่อยได้ปะ บวกสี่เป็นเท่าไหร่
สี่บวกสี่เป็นแปดนะครับโอ้นะครับคือมาเกียงคักเกียงเนี่ยแต่ไก่น้อย
ไม่กดสี่คนมาไหลจะไปเห็นนะเขาสิย้ายงวดว่าหันน่ะ ดังทั่วโลกตัว ห้าหนึ่งเก้าเห็นบ่ได้ของเขาบ่ ฮะ
ฮะ
ซื้อบ่งวดว่าหันได้ของเขาบ่
โอ้ยบ่ได้ดอกเนาะบ่รู้จัก
บ่เห็นติดลงติ๊กตอกอ่ะ ห้าหนึ่งเก้าดังก็ระเบิดก็ ถือทั่วโลกเจ้ามือ ฮะ
งวดนี้มันที่ออก
อยู่ในหนีงวดนี่นางลงได้นางลงก็จะได้ ซื้อบ่ละงวดว่าหัน
โอ้ยบ่ได้ซื้อบ่เคยถึง
ข้างล่างงวดที่แล้วออกอะไร สี่เก็บมาเมื่อกี้งวดที่แล้ว
สี่เจ็ดโอ้ท่านผู้ชมสี่เจ็ดเด้อ
เอฟ ซี ผมมาแต่ระยองฮอดสมุทรสาครมาหลายเลยคนต้มมาเศร้าเขาจะกลับแล้ว เขาจะได้ถึงเลขเขาจะนำมา จะได้มาเอานี่งวดที่มาอยู่นี่ อยู่ในแผ่นพับนี่เลขนี่นี่วันที่หนึ่งอยากได้นางลงปืนพอเห็นผู้ใดเบิ้งผู้นั้นได้ เบิ้งดวงแล้วปั๊บตอบสิบสองล้านให้เจ้าพร้อมกับเจ้ามิโซก ได้สิบสองล้าน บางหันก็ลูกค้าผมได้สามสิบล้านถึงรางวัลที่สามถือทั่วโลกเลยวะ แถวดูไบแถวเกาหลีโอ้ยเขาเจ้าหาเงินกลับบ้านได้น้อยต่อให้ผู้ละเจ็ดแสนแปดแสนผู้ละล้านสองล้าน เอาโอนไม่ผมเช่าสามจ้ะ แปดบวกแปดเป็นเท่าไหร่
สิบหกอ่าคือมาเกียงคักเกียงเนี่ยแต่พี่น้องเอ้ย
มีหนีบ่เจ้าเจ้ นะ
โอ้ยก็
เออนางลกสามนาทีเบิ้งดวงพร้อมคาบเลขให้พร้อมแล้วงวดที่มาอยู่ในนี่นี่ตอนนี้เจ้าปุ๊บไปเปิดเบิ้งอยู่บ้าน
เพื่อเท่าไหร่
ฮะ เขาจิกเลขนี้ออกมากระจายเท่านี้
เอาคันหลายประท่านน่ะ
เขาตอดเลขนี้กระจายเท่านี้ วาสนาเจ้าดีเขาก็ตอดเอาหลายวาสนาเจ้าบ่ดีมันก็ตอดเอาน้อย เออในนี่ในนี่สิมีตำราอ่านให้ฟังเลขก็อยู่ในนี่ละเอานางลงแป๊บเดียว สามนาทีพอโดน วันดีวันครูคนนี้รวยไหมถ้ารวยเอาเยอะถ้าจนเอาน้อยเอากี่บาทตัดสินใจเองเออรวยดอกเจ๊จะวาสนาดีอยู่
สองร้อย
สิมีเงินมีทองแล้วต่อไปวาสนาดีเอาใส่เนี่ยจะดูให้ทั้งแฟนทั้งลูกละ ซื้อเลขใจใหญ่บ่เจ๊เจ้า
ใจง่ายอยู่จ้าจ้า
เออซื้อใจใหญ่แหละผมมักเยอะซื้อหน่อยผมบ่ให้เสียเลขบางคนซื้อสองบาทก็มี
พี่ทอง มาที่ไรมาเบิ่งน้ำกัน
นี่แหละของแท้
หา พี่โทรหาพี่ลำพองเนี่ย พี่ลำพองไปไหนไม่รู้อ่ะแกไม่
สี่ ดึงมาดึงมาอีก
โอ้นาคหมายเลขสี่สิบสี่
ดึงมา เออพระพญานาคอ่า
เอาคือดึงแม่นแท้
พญานาคผู้นี้พึ่งนาคห้าดึงห้าเด้อ
ยังจ้ะ
ต้องสอนยังพอบ้าน
ศูนย์สี่
ผู้นี้ผู้แรกผู้สอง
สอง
เออศูนย์สี่ปีจะรู้เด้อ
สอง
ปีชวดวันหยัง ตัวนี้ยาย เก้าเจ็ดสี่ตัวกลับบัดนี้มันออกสี่เจ็ดอืมบัดนี้ตัวกลับเจ็ดสี่ไปดึงเอานั่น
เอาเก้าเจ็ดสี่
เก้าเจ็ดสี่เอาเจ้าใบ เก้าเจ็ดสี่
นะครับ
เออเก้าเจ็ดสี่
เก้าเจ็ดสี่เด้อท่านผู้ชม
เลขในนั้นบ่มีหรอ
เออเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายจะมาลูกมา เอาสองตัวท้ายด้วยมาสองตัวท้ายลอตเตอรี่ด้วยตัวไหน
สองตัวท้ายลอตเตอรี่หนึ่งหก
เออสิบหกเอาขันมีหกเอาหนึ่งหกมีบ่ยาย
สองตัวท้ายหนึ่งหกเด้อท่านผู้ชม
หกเรียกเอาเอาย่างไรชุดย่างไรชุดเอานี่เออเอานี่ใต้ดินไปเปิดเบิ้งอยู่บ้านผู้เดียวหาไม่ไผเบิ้งถึงแล้วจะลืมไก่น้อยใจเบอร์โทรหายเด้อ
จ้า
ไปนั่นดึงเอาย่างไรชุดสองชุด เงินหลายเอาหลายเงินหน่อยเอาหน่อย เอาไผอย่าเมิดหนีนั่งลงเลย ฮะ
คุณแม่มาโชว์นะครับ
ห้าบวกห้าไปเท่าไหร่
เอานะครับห้าบวกห้าเป็นเท่าไหร่เป็นสิบเด้อท่านผู้ชม
เป็นสิบเด้เออเออ
นะครับเอาเก้า เจ็ดสี่แล้วก็สี่หนึ่งหกเด้อท่านผู้ชม เก้าเจ็ดสี่แล้วก็สี่หนึ่งหกนะครับ
ข้างบนงวดที่แล้วออกอะไร สิบเก้าเป็นบ่ยาย
ออกหนึ่งเก้านะครับ
งวดที่แล้วแม่นบ่เออ เอาจะได้งวดนี้นางลงแม่มันอยู่ในนี่เลขได้นางลง พระเจ้าถือทั่วประเทศต้องหันน่ะเบิ้งดวงพร้อมเลยเลขพร้อมเร็ว ประเทศไทยมีกี่จังหวัด ดึงมา
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับ
ดึงมาเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดประเทศไทยมันบ่ยาย เบิ้งดวงพร้อมเลยเลขพร้อมเจ้นางลงแล้วเบิ้งดวงให้พร้อมงวดสิมาอยู่นี่นี่นี่งวดสิมาเจ้ามีหนีบ่
มีหลาย
เจ้าเห็นน้ำเขาบ่ออกที่ตองหาหนึ่งเก้ากว่านั่น
หัวจะเห็น
ทั่วโลกเลยเขาเจ้าเขาเจ้านำผมมาแต่ผู้สาครบ้านแพ้วมาเป็นสองคันรถหัวเจ้ามาใส่เนี่ย เออสารคามมาถึงหลายแถวบริบือพวกนี้เขาเจ้า
จ้าจ้า
ได้เบิดพูละสองสามแสนเออนั่นละถึงไอ้ย่างตลาดย่างศรีสุราษฎร์พวกนี้เขาเจ้าถึงแม่นหมด เฮ็ดหยังอยู่
โอ้รางวัลที่หนึ่งงวดที่ผ่านมาเนี่ยดึงแผงของคุณพ่อเนี่ยเห็นป่ะครับ
เออ
โอ้นี่นะครับเด้อแตกจากแผงนี่เด้อท่านผู้ชม นี่ละ
ล้านนี่แปดล้าน
เอ่อ ผู้ใดเข้ามาเมื่อนี้นี่สิได้
เอา ร้านว่าอยู่เกาหลีไหมได้เจ็ดแสนกว่า
สิได้รับโชค ง่ายคักๆแล้วนะครับ
อันนี้มันเก้าพันกว่าบาทเนี่ยมาเจ็ดแสนกว่าโลร้อยห้า
นะครับผู้ใด เข้ามาเมื่อนี้นะครับสิได้รับโชคใหญ่โอ้คุณพี่ผู้นี้บ่สิได้โชคใหญ่
ได้กลับบ้านเลยเที่ยวบ้านเลย ไปหน่อยเลยหาหนึ่งเก้า
จากแผงจากแผงมาที่แล้วนี่ครับ แผงนี้เลยนะครับ
ห้าบวกห้าเป็นเท่าไหร่ห้าบวกห้า
ห้าบวกห้าเป็นสิบนะครับ
อ่าบอกสอบ้านเดี๋ยวเพิ่งไหน
นะ
สอหยัง ฮะ
ห้าบวกห้าเป็นสิบเด้อท่านผู้ชม
เดือนหยัง ฮะ ปีมันหยัง ฮะ อะไรลังเหมือนบน สองตัวลังโอ้พระเจ้าเห็นได้ติ๊กตอกถือทั้งบนทั้งล่างหมดแล้วเขาหาหนึ่งเก้าตรงนั้นอยู่ในนี่ละอยู่ไหน ข้างบนงวดที่แล้วออกอะไร
หนึ่งเก้าโอ
เดี๋ยว้ว่างวดที่แล้ว
นะครับ
หนึ่งเก้าป่ะอ่า ว่าเขาสอนก่อนเจ้า ปีหนึ่งอนุลาผู้ที่เกิดปีวอกวัดหยัง ฮะ
ห้าสี่เจ็ด
นั่น
ไปล่างรถมาเห็นอยู่รถค่ะ
นี่ คนจะมีส่วนเดียวล่างรถก็ได้เนาะนั่นแหละเขาเจ้าเห็นในติ๊กต็อกเจ้าได้เป็นล้านไปแล้วว่าแต่แสนแล้วเจ้าซื้อแกไง
ว่านี่ก็เลยโทรมาเล้ย
โอ ยทราบไปแล้วเนาะ
เอา ว่านี่
เดี๋ยวพ่อไปยัง
วันเสาร์ก็เลย
หายไปหลายงวดอยู่ดอก เดี๋ยวมันก่อนตามโอ้สุดใหญ่ก็มีตัวนี้ มาเราแจกแผงนี่แล้วมันทั้งบนทั้งล่างได้แค่น้อยต่อไหนแผงนี่แหละแล้วนั่งอยู่หมดก้อน
โอ้แตกบนแตกล่างเลยนะครับ แผงนี้เด้อท่านผู้ชม
มีแต่สามใบครับ สามใบก็พอละสามใบจะสามตัวเดียว
แผงนี้นะครับนี่นะครับตัวจริงมาจริงๆนะครับ
ไทยหนาไทยเอาไทยหนาไทยหลังพร้อมได้หมดทุกอย่างไกหน่อย
รางวัลใหญ่ออกจากแผงของคุณพ่อคนนี้นะครับ แผงของคุณพ่ออะไรนะครับ
เอาลูกหลานผู้นี้รวยบ่ บัดยังบ่ พัดครับ
คุณพ่อพงษ์พัฒน์
ปีว่าขันรวยเอาหลายขันทุกเอาน้อย
ครับผม
เอาจักบาทว่ามา
นี่เด้อท่านผู้ชม
เออรวยโอเคเอาเก้าร้อยเก้าจุดเก้าเลยแต่ว่าเจ้าโชคใหัญ่งวดเนี่ยเอาใส่
คร บ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเลยบ่
วาสนาเอาใส่วาสนาดีเออเอาใส่ท้ายใส่
โอ้นะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ
เอาเก้าเก้าสามตัว แบ่งพันมาทอนบาทหนึ่งวาสนาดีเจ้า
งวดที่แล้วเพิ่นได้เป็นแสนนะครับ
อนาคตสิรวยอยู่ดอก
งวดนี้เพิ่นสิเอาหลักล้านเลยนะครับ
งวดเดียวล่างๆงวดนี้
งวดนี้จะเอาหลักล้านเลยเด้อท่านผู้ชม
ปีกายนี่ปีหนึ่งนี่พลาดแค่สองงวดเขานี่ ที่มันหลด พลาดแค่ไอ้ไอ้เขาไหนแต่พลาดแค่สองงวดปีกายนี่